จาก EP ก่อนๆหน้าที่ได้กล่าวถึง Public Administration ในฐานะที่เป็นสาขาวิชาหรือเป็นศาสตร์นะฮะ ที่เรามักจะเรียกว่ารัฐประศาสนศาสตร์ กับ Public Administration ในฐานะที่เป็นกิจกรรมการบริหารงานของภาครัฐ หรือองค์การที่ให้บริการสาธารณะนะครับ ซึ่งเรามักจะเรียกว่าการบริหารรัฐกิจนะครับ เราก็จะได้เห็นภาพว่า Public Administration เนี่ยมันพอจะจำแนกสถานภาพออกได้เป็น2ลักษณะ โดยเฉพาะจากทัศนะของท่านอาจารย์สมพงษ์เกษมสินนะครับ ในหนังสือที่ชื่อว่าการบริหารตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 2517 นะครับโน่นนะฮะ ท่านก็ได้กล่าวไว้ว่า Public Administration เนี่ยมีสถานภาพอยู่2ลักษณะ ลักษณะแรกสถานภาพในความเป็นศาสตร์นะครับ เรียกว่าความเป็นศาสตร์กันแล้วกัน หมายถึงการมองในด้านที่ Public Administration เป็นสาขาวิชาหรือเป็นลักษณะวิชาเป็น discipline ซึ่งเป็นสาขาวิชาหรือเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยการบริหารงานของภาครัฐหรือระบบราชการ อันมีการรวบรวมไว้อย่างเป็นระบบมีหลักการมีแนวคิดทฤษฎีมีกฎเกณฑ์ที่สามารถนำไปศึกษานำไปถ่ายทอดต่อกันได้ ส่วนในสถานะที่เป็นศิลป์หรือความเป็นศิลป์หมายถึงการมอง Public Administration ในด้านที่เป็น activity หรือเป็นกิจกรรมการปฏิบัติงานของภาครัฐ เรามักจะเรียกว่าการบริหารรัฐกิจ การบริหารราชการ การบริหารสาธารณกิจ การบริการสาธารณะ หรือจะเรียกว่าการบริหารราชการแผ่นดินก็ตาม เป็นเรื่องของการใช้ศิลปะในการอำนวยการ การประสานงาน การควบคุมคน การใช้ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ไขปัญหา การนำเอาทรัพยากรต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการบริหารจัดการ เพื่อให้ได้ผลการดำเนินงานขององค์การ หรือแม้แต่ตัวของบุคลากรภาครัฐเอง ที่บรรลุจุดมุ่งหมาย บรรลุเป้าหมาย บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ กล่าวคือการทำให้นโยบายแห่งรัฐบรรลุผลสำเร็จนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าโดยเฉพาะบุคลากรภาครัฐเนี่ยก็ต้องอาศัยความรู้ความสามารถทักษะประสบการณ์ของผู้ปฏิบัติงานแล้วก็ทักษะเชิงการบริหารจัดการของนักบริหารเข้ามาเป็นเครื่องช่วยนะครับ อันนี้คือสถานภาพของ Public Administration 2 ลักษณะ ในลักษณะที่เป็นศาสตร์และเป็นศิลป์นะครับ โดยหยิบยกจากทัศนะของท่านอาจารย์สมพงษ์เกษมสินนะครับ มากล่าวถึงครับ